สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สองหมื่นแปดพัน วันนะครับ สองหมื่นแปดพัน วันคืออะไรนะครับ สองหมื่นแปดพัน วัน ก็คือ โดยปัจจุบันแล้วนะครับ โดยสถิตินะครับ ของบริษัทนะครับ คนไทยจะมีอายุเฉลี่ย แปดสิบ ปีนะครับ เพราะว่าด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์และการรักษาที่ดีขึ้นนะครับ คนไทยจึงอายุยืนนะครับ แปดสิบ ปีนะครับ ก็เอา สามร้อยหกสิบห้า วันมาคูณ แปดสิบ นะครับ เท่ากับประมาณนี้นะครับ ใน แปดสิบ วันของเรานะครับ เอ่อ ในอายุ แปดสิบ ปีของเรานะครับ เราทำอะไรได้บ้าง เรามาดูตรงนี้นะครับ ผมกำหนดให้คนเรามีช่วง สี่ อายุนะครับ ก็คือ ศูนย์ ถึง ยี่สิบ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ สี่สิบ ถึง หกสิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบ ถึง แปดสิบ ปีนะครับ ตั้งแต่ช่วงระยะเวลา ศูนย์ ถึง ยี่สิบ ปี เราใช้เวลาช่วงนี้ทำอะไรครับ ก็คงจะเป็นเรียนใช่ไหมครับ เรียนนะครับ เล่นนะครับ ก็คือช่วงนี้เราจะใช้เวลาในการเรียนหนังสือนะครับ หาความรู้ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราทุกคนนะครับยังไม่มีรายได้ ถูกต้องใช่ไหมครับ เราก็ยังต้องใช้รายได้จากคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อเรียนหนังสือและส่งให้เราเรียนจนจบ ยี่สิบ ปี ตั้งแต่อายุนะครับ ช่วง ยี่สิบ ปีครับ ไปถึง สี่สิบ ปีครับ เราเริ่มมีงานแรกแล้วใช่ไหมครับ จบมาแล้วครับ จบปริญญาตรีมาประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ปีในช่วงนี้นะครับ โดยเฉลี่ย แล้วก็เราก็จะมีงานแรก งานแรกนะครับ แล้วก็อาจจะซื้อรถนะครับ หรือรถคันแรกให้กับรางวัลชีวิตนะครับ บ้านหลังแรก แต่งงานใช่ไหมครับ มีครอบครัวนะครับ แล้วก็อาจจะมีลูกคนแรกด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายเพราะเราเริ่มทำงานแล้วใช่ไหมครับ นี่คือในห่วงนี้ แล้วก็ตั้งแต่อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ครับ สี่สิบถึงหกสิบ ปี เราก็อาจจะมีบ้านหลังที่สอง เพราะว่าอาชีพการงานเราอาจจะพัฒนาแล้วก็มีตำแหน่งที่ปรับขึ้นใช่ไหมครับ อาจจะมีรถคันใหม่นะครับ แล้วก็มีลูกอีกเพิ่มอีกคนนึงก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็อยากจะซื้ออะไรหลายๆอย่างที่เราอยากได้ในนี้นะครับ แต่ถามว่าแล้วก็ช่วงระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ ปี ช่วงนี้เป็นไงครับ เราเกษียณอายุแล้วใช่ไหมครับ ช่วงนี้เราต้องเกษียณอายุก็คือเราก็จาก หกสิบ ปี แปดสิบ ปีเนี่ยมาใช้เวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งเราจะต้องอยู่ต่อ แต่ว่าโดยปัจจุบันหรือว่าโดยสถิติแล้วนะ่ะ ถ้าเกิดเราทำงานบริษัทนะครับ ทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่เป็นเจ้าของกิจการตัวเอง ก็จะเกษียณอายุแล้ว เขาไม่ได้จ้างงานแล้ว ก็คือรายได้เราจะหายไปนะครับ ผมขออนุญาตขีดตรงนี้ไปเลย เพราะว่ารายได้หาย แต่ว่าเรายังต้องมีรายจ่าย เพื่อจะใช้ในการเกษียณอายุเนี่ยอีก ยี่สิบ ปีตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆว่าครึ่งวงกลมในช่วงของข้างบนตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ หกสิบ ไปถึง แปดสิบ เนี่ย เราไม่มีรายได้นะครับ ไม่มีรายได้แล้วนะครับ แต่ทำไมครับ ยังมีรายจ่าย ยังมีรายจ่ายนะครับ ที่เราต้องใช้ต่อนะครับ ยังมีรายจ่ายแน่นอนเลยนะครับ แล้วตอนนี้ครับ คุณพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ สมมุตินะครับว่าวันนี้คุณพี่อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ คุณพี่อยู่เส้นนี้นะครับ ระหว่างนี้ผมก็ขอขีดเพราะว่าเราใช้ไปแล้วนะครับ คุณพี่เหลือเวลาตั้งแต่ สามสิบห้า ไปถึง หกสิบ ปีนะครับ ก็เหลือเวลาอีก สามสิบห้า ปีใช่ไหมครับ เหลือเวลา สามสิบห้า ปี ในการหาเงิน เพื่ออะไรครับ เพื่อไปใช้ในวัยเกษียณก็คือตรงนี้นะครับ เพื่อใช้ในวัยเกษียณนะครับ เพื่อใช้ในวันที่เราเกษียณ ทำไมเราต้องหาเงินไปใช้ในวันที่เกษียณ ในสมัยก่อนนะครับ คนไทยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยมีลูกเยอะนะครับ ก็คือคนไทยเนี่ยจะมีลูก อ่า สิบคนก็มีนะครับ ประมาณ สิบ คนก็มีนะครับ สิบ คน เฉลี่ยลูกทำงานในเกณฑ์ทำงานได้นะครับ ลูกจะส่งให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ต่อคนนะครับ คนละ สองพัน คนละ สองพัน คูณ สิบ คนนะครับ ก็ได้ สองหมื่น สองหมื่น หารสองครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่ และเราจะมีรายได้ที่เราใช้ก็คือเดือนละหมื่น คุณพ่อหมื่นหนึ่ง คุณแม่หมื่นหนึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก็อยู่ได้ใช่ไหมครับ สังคมหลังเกษียณอยู่ได้ แล้วก็ที่เหลือลูกๆก็เอาไปจุนเจือครอบครัวของเขาใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับ คนไทยมีลูกน้อยครับ ก็คืออาจจะแค่คนเดียวถึงสองคน ภาระในการที่จะเลี้ยงดู อ่า เราในวัยที่เกษียณตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ปีเนี่ย มันก็ยากแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราต้องเบียดเบียนลูกของเรานะครับ วันนี้เราจึงมาชวนให้เรามาวางแผนของตัวเราเอง เพื่อจะมีเงินใช้ในยามเกษียณนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะมาพูดนะครับ ก็มีเรื่องของ การจะมีเงินไปใช้ในยามเกษียณทำยังไง ตั้งแต่ หกสิบถึงแปดสิบ ปี แล้วก็ในระหว่างทางนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับ เจ็บป่วยธรรมดาและเจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง เรามีการวางแผนตรงนี้อย่างไรนะครับ ก็จะมาคุยกันเรื่องตรงนี้เลยตั้งแต่คุณอายุ สามสิบห้า ไปเนี่ย อาจจะเคยไม่เคยมีการวางแผนมาก่อนนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ เราจะเอาเงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิตนะครับ เราจะมาวางแผนยังไง เพื่อจะดูแลตัวเราในวัยเกษียณ แล้วก็ดูแลในช่วงระยะ สามสิบห้าถึงหกสิบ ปีที่เราจะต้องอาจจะต้องเจ็บต้องป่วย ต้องใช้จ่ายต่างๆ เพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาล โดยที่ไม่กระทบเงินในกระเป๋าเราที่ว่าจะเอาไปใช้ในยามเกษียณด้วยนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับขอบคุณครับ